สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ชาวจังหวัดอุดรธานีที่รักทุกท่านครับ ผมคณิศร ขุริรัง ขอเดินทางสู่บทการเมืองใหม่ ร่วมกับพรรคก้าวไกล ต่อสู้กับการเมืองของชนชั้นนำ เพื่อให้เป็นการเมืองของประชาชนครับพี่น้องครับ เข้ามาซอยกันสร้าง จากการเมือง แห่งความหวัง ให้เป็นการเมืองแห่งความจริง ที่พ่อแม่พี่น้อง มีส่วนร่วมและสัมผัสได้ครับ งบประมาณ ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี สี่ปี เป็นเงิน สี่พัน กว่าล้านบาท สิบสอง ปี เป็นเงิน หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าล้านบาท พ่อแม่พี่น้องเห็นที่ยังเปลี่ยนแปลงบ่ครับ เห็นความเจริญเกิดขึ้นหลายๆบ่ครับ พ่อแม่พี่น้องคิดจังไหน กับเงิน หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าล้านบาทที่ผ่านมา ผม เกิดในครอบครัวที่มีพ่อเป็นผู้ชาวบ้าน มีแม่เป็นชาวนา เติบโตเจริญใหญ่เรียนหนังสืออยู่จังหวัดอุดรธานี จากชั้นประถม จนจบชั้นมัธยม อยู่โรงเรียนอุดรพิทยานุกูล จากวัยเด็ก สู่วัยหนุ่ม ผมเห็นความเหลื่อมล้ำ เห็นการที่พี่น้องประชาชน ถูกเอารัดเอาเปรียบ เห็นการถูกโกงที่ดินทำกิน เห็นการถูกโกงแรงงาน เพราะฉะนั้น เมื่อผมจบมัธยมศึกษาแล้ว ผมเลยตัดสินใจ ไปเรียนคณะนิติศาสตร์ เพื่อสิได้นำความรู้ มาซอยเหลือพ่อแม่พี่น้อง ที่ถูกเอารัดเอาเปรียบ ถูกโกงกับชนชั้นนำ หลังจากที่ผมเรียนจบมา ก็มาประกอบอาชีพวิชาชีพกฎหมาย ได้ซอยพ่อแม่พี่น้องตามที่ตั้งใจไว้ นั่นก็คือ ผมได้มีโอกาสออกไปเผยแพร่กฎหมาย ไปเว้าจากกฎหมายง่ายๆ ให้พ่อแม่พี่น้อง น้ำหมู่บ้าน น้ำตำบลฟัง ให้รู้ถึงกลโกง ให้รู้ถึงเล่ห์เหลี่ยม ของชนชั้นนำจนผมได้รับเลือกตั้งให้เป็นประธานสภาทนายความจังหวัดอุดรธานีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมสองสมัยครับ พี่น้องครับ หลังจากนั้น ว่าไม่หลังจากนั้นนะครับในห่วงเวลา ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จนฮอด สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผมได้มีโอกาส เดินเข้าสู่การเมืองท้องถิ่น ของจังหวัดอุดรธานีไปเหตุงานให้พ่อแม่พี่น้องสมัยแรก ผมได้รับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาเทศบาล นครอุดรธานี สมัยที่สอง ผมได้รับเลือกตั้งให้เป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี เขตอำเภอเมือง ต่อมา ก็ได้รับตำแหน่ง รองนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีเคยเห็นงานมาแล้วครับ ในห่วงผมเห็นงาน ทำงานให้พ่อพี่น้องในท้องถิ่น ผมได้เห็นปัญหาได้แก้ไขปัญหา ให้พ่อพี่น้อง เช่น มีโครงการส่งเสริมอาชีพ ให้พ่อพี่น้องได้มีอาชีพเพื่อจะมีรายได้ เลี้ยงครอบครัวเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานส่งลูกส่งหลานเลี้ยง มีโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยว ให้อุดรเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยว ในเรื่องของธรรมชาติและวัฒนธรรม รวมทั้งรวมถึง การบริหารจัดการน้ำครบวงจรของจังหวัดอุดรธานี แต่สิบปีที่ผ่านมาพ่อแม่พี่น้องครับ ผมอดรู้สึกบ่ได้ว่า จังหวัดอุดรธานีความเจริญ มันถูกแช่แข็งครับ การพัฒนามันถูกแช่แข็งถูกฟีดถูกยึดอยู่กับที่ ด้วยผมเนี่ย ยังมีหัวใจเป็นคนอุดร ยังมีความฝัน อยากให้อุดร ก้าวหน้าก้าวไกล ให้หลายๆครับพี่น้อง ผม จึงสิมาขอนำเสนอนโยบาย นะครับขอโอกาส เป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีของพรรคก้าวไกล เห็นน้ำไหมครับ นโยบายแรกครับพี่น้องครับ ผมสิเฮ็ดให้อุดรธานีเป็น smart อุดร หมายความว่าไงครับการบริหารจัดการที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพ อุดรธานีต้องเป็นเมืองที่เปิดเผย โครงการต่างๆข่าวสารต่างๆข้อมูลต่างๆต้องเป็นระบบออนไลน์ ระบบดิจิตอล พ่อแม่พี่น้องเดือดร้อน ถนนหนทางพัง อาชีพบ่มี สามารถที่ส่งเข้าไปในระบบออนไลน์ ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีได้ แล้วจะต้องมีคนตอบ ว่าสิแก้ไขให้บ่สิแก้ไขให้แล้วภายในมือใด เดือนใดปีใดนะครับ นอกจากนี้เรื่องงบประมาณ งบประมาณที่เกิดขึ้น มีอยู่เท่าใดจะไปใส่อย่างแน่มันคุ้มค่าบ่ ยี่สิบล้านสามสิบล้านสี่สิบล้านมันคุ้มค่าขนาดไหนพี่น้องชาวอุดรธานีต้องรับรู้ครับ เรื่องระบบขนส่งสาธารณะ ผมอยากให้พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานี เป็นคนที่เดินทางได้ เดินทางดี เดินทางได้เดินทางดีหมายความว่าไงครับจะต้องมีการ ขนส่งสาธารณะเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องสะดวกสบาย อบจต้องไปสนับสนุนกับภาคเอกชนไปออกจากกับภาคเอกชน ว่า ขนส่งสาธารณะที่มันมีมาตรฐาน ราคาบ่แพง ให้พี่น้องในบ่อในอุดร แต่ละอำเภอแต่ละหมู่บ้าน เอาเอาเส้นหลักง่ายๆก็ได้เอาแต่ละอำเภอเฮ็ดได้บ่ แม้กระทั่งขนส่งนะครับระบบขนส่งระหว่างจังหวัด รวมถึง พี่น้องอยู่ประเทศลาวนะเวียงจันทน์นะ ผมเบิ่งแล้วครับว่าเป็นอย่างพี่น้องถึงอยากใส่รถขี่ไปเวียงจันทน์ เพราะว่ามันสะดวกสบายแต่ถ้าเราเห็นขนส่งแล้วนะสาธารณะเห็นขนส่งสาธารณะนะครับให้สะดวกสบายเราช่องทางของต่อหม้อนี่ให้ใช้เวลาบ่เกินสามสิบนาทีพี่น้องสิไปขี่บ่ครับ นะครับ อีกเรื่องหนึ่ง เรื่องเครื่องบินเอาเป็นอย่างคือเรื่องเครื่องบินมา เรื่องเครื่องบินก็คือ เพิ่มเที่ยวบินต่างประเทศ นะครับ อุดรธานี ไปประเทศใดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ใช้เวลาบินแค่สองชั่วโมง อุดรหลวงพระบาง ประเทศลาว อุดรฮานอยประเทศเวียดนาม อุดรสิงคโปร์ ว่าเกินสองชั่วโมงครับเขาต้องไปขอความร่วมมือกับภาคเอกชน ไปเบ้าไปจา ว่ามาเปิดสายการบินให้เขาเนี่ย มันมีคนเดินทางเพราะอย่างครับ เมื่อเขาเปิดสายการบินระหว่างประเทศไปแล้ว คน จากประเทศสิงคโปร์ก็ดี จากนครหลวงหลวงพระบางก็ดี จากฮานอยก็ดี กะสิมาเที่ยว มากินมาใส่ อยู่จังหวัดอุดรธานีพ่อแม่พี่น้องกะสิมีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นถูกต้องไหมครับ นโยบายนโยบายที่สอง สมายอุดร หมายความว่าไงครับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีจะต้องได้รับดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิด การพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดี สุขภาพพนามัยที่ดีเขาเริ่มต้นจากครรภ์มารดาจนสู่เชิงตะกอน ลูกในท้อง เด็กเล็ก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก จะต้องได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ผู้สูงวัย คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายของเขา เขาเป็นห่วงเขาต้องไปเหตุงานเขาก็จะมีศูนย์ดูแลผู้สูงอายุ หรือสนับสนุนงบประมาณให้เกิดผู้สูงอายุในแต่อำเภอให้มันได้ นอกจากนั้น เรื่องน้ำประปาหลายคนก็เล่าไปแล้ว พรรคก้าวไกล มีวิศวกรทรัพยากรน้ำ ที่มีความรู้ความสามารถ สามารถที่จะ ไปให้ความรู้ไปซอยเฮ็ด ให้น้ำประปาน้ำหมู่บ้าน ให้น้ำประปาน้ำตำบลซึ่งมันมีอยู่แล้ว ให้มันใส ให้มันสะอาด และสุดท้ายก็ต้องให้ดื่มได้ พรรคก้าวไกล มีนายกเทศมนตรีอยู่ตำบลอาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ด ได้เห็นน้ำประปาดื่มได้โดยพรรคก้าวไกลเอาวิศวกรทรัพยากรน้ำไปละไปให้ความรู้ไปซอยเห็ด สุดท้ายดื่มได้แล้ว เทศอบตน้ำบัวของเขาอำเภอเพชร ก็เริ่มเพชรได้แล้วดื่มได้น้ำใสสะอาดน้ำพร้อมที่จะบริโภคอุปโภคบริโภค ถ้ามาดื่มได้เขาขึ้นเองบ่ ไม่ได้ขึ้นเองนะครับ ได้รับคำรับรองจากกรมอนามัยได้ใบรับรองใบประกาศเรียบร้อย ไม่ได้โม้ไม่ได้โม้ ของแท้ ของแท้นะครับ นี่คือเรื่องน้ำประปาดื่มได้ ถ้าผมเป็นนายกอบจ.อุดรธานี หมู่บ้านทุกหมู่บ้านจะต้องได้รับการสนับสนุนจากวิศวกร ทรัพยากรน้ำจากพรรคก้าวไกลไปเฮ็ดให้ประปาใสสะอาดและดื่มได้ครับ นโยบายที่สาม สไตล์อุดร อุดรธานีต้องเป็นเมืองที่มีเอกลักษณ์ จะต้องมีการออกแบบเศรษฐกิจวัฒนธรรมอย่างสร้างสรรค์ จังหวัดอุดรธานีของเราเป็นศูนย์กลางแฟชั่นสไตล์อีสาน ผ้าบ้านนาคา ผ้าบ้านเชียง ผ้าไทยพวน มีชื่อเสียงอยู่แล้ว ให้เฮ็ดจังใดสิให้มีชื่อเสียง เพิ่มเพิ่มขึ้น ก็ต้องไปหาดีไซเนอร์นักออกแบบ ที่มีความเชี่ยวชาญ มาอบรมมาให้ความรู้ ให้กับผ้าบ้านเชียงผ้านาคาผ้าไทยพวนเพื่ออย่างครับ เพื่อสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์สไตล์อีสานส่งออกทั่วประเทศและตลาดโลกนั่นเลยครับ อุดรธานีจะต้องเป็นเมืองที่สนุกสนานเอา หมายความว่า จะต้องมีนักนิทรรศการดนตรีศิลปะวัฒนธรรมเกิดขึ้นในจังหวัดอุดรธานี ผมอิจฉา ไทยอำเภอวานอนไทยบ้านห้วยไร่ บ้านของก้องห้วยไร่ ก้องห้วยไร่แล้วจัด มหกรรมดนตรี สองมือสามมือคนเนี่ยเอ็ด อุดรเขาต้องจัดจังซั่น ทะเลบัวแดง ภูฝอยลม สามารถเห็นได้ เอาศิลปินอีสานมีชื่อเสียงหลายคนครับ มาร่วมแสดงเพื่ออย่างครับเพื่อให้นักท่องเที่ยว เขามาชมงานคนหนึ่งมาในงานนี่นะครับอย่างหน่อยใส่ใจบ่ต่ำกว่าห้าร้อยบาท มาหมื่นคน ได้เงินห้าล้านบาทนี่ครับ เงินในกระเป๋าของพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในจังหวัดอุดรธานีก็สิเต็มกระเป๋า ได้ใส่ได้จ่ายดูแลลูกหลานให้มีการศึกษาให้เรียนหนังสือสูงๆเห็นไหมครับ เขาต้องให้อุดรเป็นเมือง festival เมืองที่สนุกสนานและยกระดับ ให้ขึ้นเทียบเท่าระดับสากลนำ สุดท้าย นโยบายสุดท้ายมือนี้นะ ก็คือสตรองอุดร จะต้องสร้างความเข้มแข็งร่วมกัน ของชาวอุดรธานี หมายความว่าประชาชนต้องมีสิทธิ์ ร่วมคิดร่วมสร้างร่วมทำนำความเจริญมาสู่อุดรธานีนำกันครับ ประชาชนต้องมีส่วนร่วม มาคิดซอยกันอย่าคิดปวดอย่าคิดผู้เดียวภาครัฐนะ ฟังเขาน้ำแหน่ นะครับ เมืองของทุกคน อุดรธานีต้องเป็นเมืองของทุกคน หมายความว่าไง เรื่องการศึกษาจะต้องเป็นของทุกคน เรื่องความเสมอภาคจะเป็นต้องเป็นของทุกคน เรื่องความเท่าเทียมจะต้องเป็นของทุกคน ผมสิยกตัวอย่างเรื่องการศึกษาก่อนครับ โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีที่สังกัดอยู่นี่มีอยู่แปดโรง เป็นโรงเรียนมัธยม สอนในชั้นมหนึ่งฮอดมหก แต่ลูกหลานเขาจบจากโรงเรียนมัธยมของอบจนี่จบไปแล้วไปใส่ บางคนก็ต้องออก นอกการศึกษาไป บ่ได้พัฒนาเจ้าของต่อ แต่ ผมสิเฮ็ดให้โรงเรียนอบจนี่เป็นโรงเรียนทางเลือก เลือกที่เรียนสายวิชาชีพก็ได้ เลือกจะเรียนสายสามัญก็ได้ สายวิชาชีพจบแล้วไปไต้หวันไปสิงคโปร์ไปเกาหลีเป็นแรงงานชั้นดีครับ เพราะฉะนั้นวิชาชีพสำคัญถ้าลูกหลานที่อยากเรียนเรียนแล้วจบแล้วมีงานทำทันที เพราะฉะนั้นโรงเรียนอบจสังกัดอบจทั้งแปดโรงต้องเป็นโรงเรียนทางเลือกให้ลูกหลานเท่านั้นครับ ครับ ที่ผมเบามาทั้งหมด เอายกตัวอย่างก่อน ในโอกาสต่อไป นะครับผมสิมาเว้าเรื่องนโยบายโอ้หลายครับย่านเวลาบ่ท่านทุกคนก็ถามคุณทิมอยู่คุณพิธาอยู่เดี๋ยวพี่น้องสิเบื่อผมก่อนเนาะ ในการเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ครั้งที่ผ่านมา พรรคก้าวไกล ได้คะแนนสสเป็นอันดับหนึ่ง ของประเทศ ประเทศไทย จะต้องมีนายกสื่อ พิธาลิ้มเจริญรัตน์แม่นบ่ครับ แต่มันมีกระบวนการ ที่จะเฮ็ดให้คุณพิธาเนี่ยจัดตั้งรัฐบาลบ่ได้ พี่น้องจำไว้เลยครับให้เฮ็ดแน่จำไว้ครับ บ่เป็นหยัง เฮามารวม เฮ็ดนโยบายของพรรคก้าวไกลอยู่จังหวัดอุดรธานี โดยให้โอกาสผม เป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ผมสินำอุดมการณ์ แนวคิด นโยบาย วิธีการทำงานของพรรคก้าวไกล มาบริหารจังหวัดอุดรธานีครับ อุดรธานีกสิบ่ถือทอแซ่แข็งอีกต่อไป กสิมีแรงผลักดัน แรงขับเคลื่อนโดยผม และพรรคก้าวไกลเฮาสิสัมผัส อบจ.ก้าวไกลการบริหารงานแบบก้าวไกลเป็นจังหวัดแรกในประเทศไทยครับ พี่น้องครับ พ่อแม่พี่น้องครับ ผม ว่าที่ผู้สมัคร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี พรรคก้าวไกล มีพลัง มีใจ พร้อมที่จะเฮ็ดงานให้พ่อแม่พี่น้อง หากพ่อแม่พี่น้อง เห็นดีเห็นงาม กับสิ่งที่ผมเว้ามาสิ่งที่ทีมสสเว้ามา ให้โอกาส เลือกตั้งพรรคก้าวไกลเป็นผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีครับ เปลี่ยนอุดร ให้ก้าวไกล เลือกให้โอกาสคณิศร ขุริรัง เป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ให้โอกาส สอบจ.พรรคก้าวไกล ไปทำงานแทนไปทำงานให้พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานี พี่น้องสิยิ้มได้อีกเทื่อหนึ่งครับขอบคุณครับสวัสดีครับ